ครับ นี่ รัฐบาลอันนี้อย่าแคปนะ มันเป็นของงวดก่อนนะครับอย่าแคปห้ามแคปนะจ๊ะ ได้ไหมรัฐบาลงวดก่อนได้ไหม รัฐบาลงวดก่อนฟัน4ครับรัฐบาลงวดก่อนฟัน4นี่ผมแกะออกจากซองนี่ถ้าใครที่ได้ดูนะครับได้ดูได้ตามนะฟัน4ตัวเดียวเด่นเด่นเข่งเข่งพี่น้องนะฟัน4ถ้าตามหลักปกติอยู่แล้วนะครับถ้าฟัน4ทุกคนต้องทำยังไง ถ้าฟัน4ปกติทุกคนต้องทำไง ขันฟัน4เป็นผมผมจะรูด4ไปเลย เป็นผมผมจะรูด4หรือไม่งั้นผมก็วิ่ง4อะ เทิงลางความ ถ้าสมมติทุกคนรูด4อย่างที่เกิดขึ้น นะ41ใครตัดเล่นนะครับ41ใครตัดเล่นแตกครับ41นะ4114ต่อมาครับ46 46เลขคู่นี้นะครับเป็นตัวเปิดรัฐบาล46เลขคู่นี้เป็นตัวเปิดรัฐบาลถ้าใครกลับเล่นแตก9449แตก94ครับ เนาะคือแนวทางก็จะเป็นประมาณนี้ ใครกลับเล่นได้ก็กลับเถอะนะคือแบบเอา คำว่ากลับนี่เสียดายอีหลีเด้ นะครับ46ถ้าเราตั้งใจว่าจะเล่นอยู่แล้วนะครับ นะกลับเล่นแตกเลย เอาง่ายๆใครรูดอ่ะรูดนี้โอ้ย2เด้งครับ ดีไม่ดีรูดเสร็จไปเล่นไปตัดเล่น เอา46ไปตัดเล่นเป็น4994ก็ยังได้ นะครับ รัฐบาลงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะผมจะเอาตัวฟันมาให้ทุกคน ตัวจะมีตัวฟันแค่1ตัวเท่านั้น รัฐบาลงวดนี้นะครับจะมีตัวฟันแค่1ตัวเท่านั้นเลขตัวกันตัดทิ้งผมตัดทิ้งมา2งวดแล้วนะ เลขตัวกันไม่มี2งวดแล้ว เพราะฉะนั้นคือถ้าไม่มีตัวกันปุ๊บนะ ไม่มีตัวกันหรือไม่มีตัวรองนะครับ เราจะรูดง่ายขึ้นเราจะวิ่งง่ายขึ้น นะครับ มันช่วยเราได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นคือ ท่านใดนะ ท่านสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้เลขซองนะครับนะเดี๋ยวเปิดให้ก่อนหน้าที่จะเปิดซองนะครับก็นี่แหละ เลขตัวเปิดเลขก่อนดัง นะครับเลขตัวเปิดเลขก่อนดังนะครับก็จะค่อยๆทยอยให้ไป สำหรับเลขซองก็จะมีพวกเลขใหญ่ๆมีให้อยู่ นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยมันจะไลฟ์สดปึ๊บยากเลย เดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูนะครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูนะครับแล้วก็เราจะนะเข้าสีได้ท้ายเลขตัวหลังกันนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวทายเลขตัวหลังกันนิดนึง มาครับ 3 ทุ่มตี 2ครับป้า ตี 2ตื่นจากโมงตื่น6 โมง <laughs> นะถ้านอนดึกนะนอนดึกตื่นสายๆก็โอเคอยู่แต่ถ้านอนดึกตื่นเช้านะครับผมโอ้ยเป็นเรื่องพี่น้อง อ่ะเอาตัวหน้าไปดูก่อน หลานนอนตี 1จ้านะครับ1 ขวบนะครับอันนี้ก็1 ขวบปึ๊บพี่น้องเอ้ย1 ขวบปึ๊บเพิ่นนอนเที่ยงคืนพุ่นนะ อ่ะเอาตัวหน้าไปดูก่อนทุกคนจ้า ตัวเปิดรัฐบาลนะครับ16 สิงหา 2565เลขตัวหน้า เป็นเลข3จากทุกคน เอาผู้ใดทายถือพี่น้องอ่ะพิมพ์ขึ้นมาคนละ1ตัวทุกคนนะพิมพ์ขึ้นมาคนละ1ตัว นะครับนะใครทายถูก มีไหม3อะไรเอ่ย3อย่าง31 32 35 36 38 39มีไหมจ๊ะ ใครชอบ3อะไรงวดนี้มีใครชอบเลข3ไหม เลี้ยงร้านจ้าอาจารย์นะดึกคือกัน นะบางวันถ้าทุกคนเห็นผมแบบสภาพว่าเต็มร้อยนะครับนะรู้ได้เลยครับผม <laughs> นะรู้ได้เลยยากน้ำลูกพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ละเมื่อแต่ละเว้นเนี่ย นะเด็กนิสัยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะก่อนหน้านี้นะครับน้องเบย่านะก่อนหน้านี้ทุ่มหนึ่งเพิ่นก็เคยนอนมาแล้ว นะทุ่มหนึ่งเคยนอนมาแล้ว4 โมงแลงก็เคยนอนมาแล้ว4 โมงเย็นครับนอนทีเดียวนะตื่น6 โมงเช้าทุกคนนะโอ้ยผมนึกว่าจะเป็นจังสั้นตลอดไป แต่มันไม่ใช่ครับ บ่แม่นพี่น้องนะเป็นได้ประมาณ 2-3 มื้อนี่นะ แล้วก็กลับมานอนเดือคือเก่า <laughs> อ่ะตัวเปิดรัฐบาลเฉลยเลยแล้วกันนะครับรัฐบาลนะครับท่านใดเห็นแล้ว
ไปนะไป ปุ่มเลย ปุ่ม
ตัวเปิดรัฐบาลท่านใดเห็นแล้วนะครับพิมพ์คำว่า
บาย
บอก
ไปแล้ว
ท่านใดที่เห็นตัวเปิดรัฐบาลแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างให้หน่อยจ้ะ V ก็เบิ้ลใช่ครับ V เบิ้ลแต่ผม นะแต่ผมแนะนำให้ไปเล่นเบิ้ลพิเศษดีกว่า นะครับเนาะ นะ ก็แนะนำ1น้อยอ่ะ ได้เบิ้ล2น้อยจ้านะครับวันนี้ก็เบิ้ลเลขเบิ้ลมาบ่อยมาเยอะมากนะครับเลขเบิ้ลมาเยอะมากแต่วันนี้ก็นะอย่างน้อยอ่ะเบิ้ลก็เข้าไป1น้อยพิเศษ นะครับแต่ผมก็ไม่ได้แบบให้เลขแบบเจาะๆไปเนาะนะครับคือบ่อยากให้นะครับคือเลขมันสิหลายพวก อ่ะตัวเปิดรัฐบาลนะครับ3663 สิงหาครับผมสิงหา นับ1 ถึง 5นะครับปิดตัวเปิดรัฐบาลนะครับนับปิดแนวทางนะครับท่านใดนะที่ต้องการเลขสายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้กดเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินได้เลย ขอให้ทุกคน